Talent Management
การบริหารจัดการ
คนเก่ง
คนเก่ง
ที่มาพร้อมกับความเก่ง
แล้วพอคนเก่งมารวมตัวกันเนี่ย แต่ละคนก็จะมีของไงที่ภาษาชาวบ้านพูดมีของมีองค์ มีตัวมีตน
ครับ
จัดการอย่างไรดี
หลายองค์กรที่รับคนเก่งเข้าไปได้ แต่บริหารจัดการคนเก่งไม่ได้ กลายเป็นเรื่องที่จะกลายเป็นอันตรายมาก
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาด เจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์สี่โมงครึ่งนะครับ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกภัทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี Chulalongkorn University และผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันผู้ประกาศข่าวเศรษฐกิจจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ บิสคลาส ดอท คอม อาจารย์เรากลับมาเจอกันแล้ว
ครับ
หลังจากที่ผ่านวันและเวลาไปพอสมควร <laughs> ก็จะต้องติดแฮชแท็กมนชัยยังอยู่
ครับ จริงๆคุณเล็กยังอยู่เสมอ
อ่ะ
บางที บางทีไม่ใช่ปัญหาคุณเล็กหรอกมันเป็นปัญหาผมเออ
อ่ะฮะ ฮะ
บางทีก็เลยไอ้การสลับเวลงเวลากันก็เลยทำให้เราไม่ได้มาเจอกันใน ในรายการพร้อมๆกันสักที
แต่ไม่ว่าเกิดปัญหาอะไรอาจารย์ครับ ถ้าอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ทุกคนถ้ามีปัญหาอะไร ถ้าเราคุยกัน เพราะเราเข้าใจทุกอย่างจะผ่านไปได้ครับ
ครับ
อันนี้
รายการอะไร
อันนี้เหมือนรายการพี่อ้อยพี่ฉอดไหม
ยังจะบอกเลยว่าอยู่อยู่
เออ
อยู่คลื่นไหนกันแน่
โทนพี่อ้อยพี่ฉอดไหมอาจารย์สบายดี
ไม่สบายดีแล้วก็
อ่าอ่า
จะสนุกกับการได้ไปช่วงนี้สนุกกับการไปรายการวิทยุในคลื่นที่หลากหลาย
อ๋อเหรอฮะ
คลื่นเพื่อนๆเรา แล้วก็ไปตามรายการที่ต่างๆไป โอ้วิธีการพูดวิธีการใช้ภาษาวิธีการสนุก วิธีการคิดไม่เหมือนกันบางทีเนี่ยท่านกลับมาฟังวิทยุแล้วเปลี่ยนคือข้อดีของวิทยุคือคลื่นมันชัดเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนกดกดกดไล่คลื่นไปเรื่อยๆแล้วก็ลองฟังเรื่องเรื่องที่เราไม่ได้อยากฟังเราจะเห็นตั้งแต่คลื่นบางคลื่นที่เป็นพระอาจารย์กำลังคุยกับพี่ผู้ใหญ่ไปจนถึงคลื่นที่เขาเป็นรายการที่เด็กมากๆที่จัดรายการวิทยุอยู่บางทีเนี่ย
อืม ครับ ครับ เออ
ไม่ใช่แค่ฟังวิทยุแต่ฟังว่าเขามีภาษาและมีเลนส์ที่ไม่เหมือนกันอย่างชัดเจนแล้วสนุกมากเลยในรายการหนึ่งมาคุณเล็กเขาบอกว่า
รายการอะไรอาจารย์
ห้ามห้ามสวัสดีไม่ต้องสวัสดีให้ตะโกนให้พูดเข้าไปในรายการเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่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 สวัสดีคือสวัสดีมันดูทางการเกินไปต้องพูดขึ้นมาเลย
อย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง ไม่ต้องสวัสดีก็ อ่าแล้ววันนี้ก็
ไม่เป็นยังไงเออเออผม
เออ
ผมก็ตะขิดตะขวงใจเพราะจัดรายการวิทยุมา ยี่สิบ ปีเนี่ยทุกครั้งไม่ต้องสวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมวันนี้ใช่ไหมนี่เขาบอกไม่ต้องสวัสดีไม่ต้องสวัสดีรายการแบบเด็กเจนใหม่แบบวัยรุ่น
อ๋อฮะฮะ เด็กเจนใหม่ไม่สวัสดีอย่างเงี้ยเหรอฮะ
สบายๆแล้วก็พูดเลย
อ๋อ เออ แต่เราก็สบายๆนะ แต่แบบสบายสบายสไตล์มยุรา ซึ่งเป็นรายการที่เราดูตั้งแต่เด็ก
<laughs> ตกใจตกใจ ตกใจตกใจ
นี่อาจารย์
โชว์ไทม์ไปสศิธรนะ
อย่า <laughs> อย่าให้มาเป็นรายชื่อ คือต้องบอกก่อนว่า
ดาวล้านดวง
เออ <laughs> สี่ทุ่มสแควร์
เออ
คือ คือต้องบอกก่อนว่าการจัดวิทยุที่อาจารย์ไปมาเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคือ เวลาเราพูดคำว่าวิทยุจุฬา แล้วคนก็บอกว่าจะชอบมีคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือไม่มีประสบการณ์ร่วมว่าวิทยุคนยังฟังอยู่เหรอสมัยเนี้ย คำตอบจากอาจารย์คือ มี
มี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 
แล้วก็คนฟังเหนียวแน่นด้วย
ใช่เมื่อกี้นี้ที่อึ้งไปเพราะว่าเกือบหลุดปากออกมาแล้วจะยิ่งเข้าใจใหญ่ว่าเรารุ่นไหน
รุ่นไหนอาจารย์
แม่บ้านสมองไว
อุ้ยนี่ผมไม่ทันอาจารย์
ไม่ใช่ ทุกคนจะถือตะกร้านะคุณเล็กแล้วก็จะมีถังแก๊สที่เป็นถังแก๊สพลาสติกใครตอบถูกก็จะได้ถังแก๊สพลาสติกของปตท.ใส่เข้าไปในตะกร้า
ทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ฝันที่เป็นจริงอะรู้ แม่บ้านสมองไวเนี่ยไม่รู้
พี่เท่งสติเฟือง
โอ้โหอาจารย์นี้ผมน่าเกิดไม่ทันไหม
<laughs> มันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะคุณเล็กครับ
เอาไม่ได้ห่างกันเยอะหรอ เออ ถ้าเป็นมาตามนัดเนี่ยเคยเออตามไปดูเคย
ใช่อาเศรษฐากับพี่ยานีเอ่อหมอทรงไม่น่าละพอเหอะ
<laughs> อาจารย์ไปวิทยุมาแล้ววันนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะแชร์
ก็อย่างที่บอกไปก็เป็นประมาณนี้ครับก็คืออยากให้ท่านลองไปหมุนคลื่นวิทยุกดคลื่นวิทยุห้ามใช้คำว่าหมุนด้วยนะ <laughs> หมุนจะเข้าใจกริยา
อุ้ยอาจารย์หมุนเนี่ยผมนึกถึงใครไหมมันจะมีช่วงหนึ่งโอเคก็เป็นช่วงม็อบช่วงที่การเมืองเข้มอ่ะแล้วมันจะมีรายการชื่อหมุนตามวันกับฟองสนานจามอนจันทร์ผมฟังบ่อยมากป้าฟอง
อ่า แต่พี่ปองสนานเนี่ยพี่นิเทศศาสตร์จุฬาเนี่ยตอนนี้ก็ไปทางฝั่งโหราศาสตร์แต่สมัยก่อนเนี่ยฟังรายการวิทยุแล้วก็ฟังการการการเสนอข่าวของของพี่ฟองสนานสนุกสนานมากเสียงไม่เหมือนใคร
เออ ฮะ ฮะ ฮะชอบชอบพี่ฟองมาก
อืม ครับครับคนวิทยุเนาะก็คุยกันเป็นเรื่องของวิทยุแต่ว่าวันนี้ไม่ได้อยากคุยเรื่องนี้หรอกเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่น้ำจิ้มเรื่องที่อยากจะคุยเป็นเรื่องที่ติดเอาไว้หลายสัปดาห์แล้วก็คือ
ฮะ ครับ
talent management
การบริหารจัดการคนที่มีศักยภาพสูง
ครับ คนเก่ง
คนเก่ง
ที่มาพร้อมกับความเก่งแล้วก็หลายครั้งมาพร้อมกับอะไรที่มากกว่าความเก่งเช่นอีโก้
โอ้ฮะแต่ก่อนจะไปเรื่องการจัดการอาจารย์ เก่งแค่ไหนถึงเรียกว่าเป็น talent
โอ้ แล้วแต่ในแง่ของ talent เนี่ยมีความมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราคุยกันเวลาบอกว่าเก่งที่ อี คิว ก็เก่งได้เก่งที่ ไอ คิว ก็เก่งได้เก่งที่ เอส คิว คือการเข้าสังคม
ครับ
ก็เก่งได้ครับเอ่อ
ครับ
บางคนบอก เอ็ม คิว คือมันต้องเก่งด้วย moral คือคุณความดีด้วย
อืมอืม
เอ็ม คิว ก็เก่งได้อันนี้แล้วแต่เลยว่าท่านจะมองยังไงแต่ว่า ภาพรวมๆของคนเก่งเนี่ย ก็ จะมีประเด็นเรื่อง ไอ คิวเรื่องของ
ครับ
อี คิวเรื่องของ
ครับ
เอส คิว แล้วก็เรื่องของ
ครับ
เอ็ม คิว ครับก็คือเก่งแบบสติปัญญา แกนหนึ่ง
ฮะ
ไอ คิว ไอ คิว อันนี้ง่ายทุกคนจำได้ เก่งเรื่องอารมณ์
ครับ
emotion emotion เก่งเรื่องเข้าสังคม social ตัว เอส คิว แล้วก็เก่งเรื่อง moral ก็คือเรื่องของจริยธรรมคุณธรรม
อืม
อืม
แล้วพอคนเก่งมารวมตัวกันเนี่ยแต่ละคนก็จะมีของไงที่ภาษาชาวบ้านพูดมีของมีองค์มีตัวมีตน
ครับ
จัดการอย่างไรดี
จริงๆผมไม่ได้มาทางบริหารจัดการคนนะ แต่ว่าบังเอิญไปได้เจอท่านวิทยากร
ฮะ
ซึ่งพานิสิตปอโทที่คณะเนี่ยบินไปเรียนที่เคมบริดจ์
อุ้ยไฮโซ
อ่า
ฮะ
แล้วก็เราก็มีอาหารเย็นอยู่มื้อนึง แล้วก็เชิญ guest ทางเคมบริดจ์เขาก็เชิญ guest มาคุยปรากฏว่าคนที่เป็น
ครับ
guest เนี่ยเป็น เป็นผู้บริหารที่ไม่ได้บริหารธรรมดา
ครับ
เป็นผู้บริหารทีมนักกีฬา
ว้า
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักกีฬาเหรียญทอง World Champion พายเรือ
ครับ
แล้วก็แต่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกนะ คือเก่งจริงๆ แต่ว่าเขาก็บอกเสียดายอย่างหนึ่งคือเขาได้ World Champion คือเป็นแชมป์โลกแล้ว แต่ตอนไปแข่งที่โอลิมปิกอะแพ้ไปนิดนึงก็เลยได้เหรียญเงิน ซึ่งก็คือสุดยอดแล้ว
อืมอืม
คือสุดยอดแล้วของโลก มาคุยให้ฟังว่านักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลกที่อยู่ในมือเขา และตัวเขาเองตอนที่อยู่ในทีมอะบริหารจัดการกันยังไง
อืมเพราะว่าถ้าถามผมคือถ้าเป็นคนเก่งมาอยู่ร่วมกันก็จะมีความเห็นของตัวเองมีประสบการณ์ที่ตัวเองทำแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็มันใช้วิธีนี้แหละบางคนบอกไม่มันต้องใช้วิธีนู้นเพราะฉันก็ทำสำเร็จเหมือนกัน
ครับ อืม แล้วทำไงดี
นั่นสิอาจารย์
ทำยังไงดี เอ่อ แล้วเราก็มีคำโบราณที่บอกว่ามากหมอ
ฮะ
ก็มากความ
มากหมอก็มากความ
อืม มากหมอไม่ใช่ ไม่ใช่หมอ มาก ไม่ ไม่ใช่เก่งกว่านะ ไม่ใช่มากหมอแล้วเก่งกว่านะโบราณบอกว่ามากหมอมากความ
อืม
คือเก่งกันหลายคนว่าเอารวมกันวุ่น
อันนี้ภาษาอันนี้สุภาษิตยุคอะไรอาจารย์
ครับ
มากหมอก็มากความนี่ยุคสองพันห้าร้อยสี่เหรอฮะหรืออะไรเพราะทำไมผมเกิดเกิดมาผมก็เคยได้ยินอาจารย์พูดเนี่ยครับ
มากหมอมากความครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้หลายองค์กรที่รับคนเก่งเข้าไปได้ แต่บริหารจัดการคนเก่งไม่ได้ กลายเป็นเรื่องที่จะกลายเป็นอันตรายมาก ก็ต้องเอามาคุยกันในเชิงของการบริหารธุรกิจ
อืม
ครับ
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 มันเกิดความเสี่ยงอะไรกรณีที่ธุรกิจหรือองค์กรจัดการคนเก่งไม่ได้
คือเมื่อคนเก่ง อยู่ในมุมที่เขาทำงานได้เก่งและร่วมด้วยช่วยกัน องค์กรจะกระโดดไปมหาศาล แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเก่งเนี่ยใช้ความเก่งในการตีกัน
โอ้ฮะ
ครับ มันจะเป็นการหยุดการดำเนินการทำงานขององค์กรไปได้อย่างมหาศาล
อืมเหมือนและคนเก่งเนี่ยก็เหมือนอาวุธอะไรบางอย่างที่ถ้ามีพลังทำลายล้างสูงเนี่ยถ้าสร้างความปั่นป่วนในองค์กรก็ยิ่งไปกันใหญ่
ใช่ มีคนบอกด้วยซ้ำไปว่า อย่าไปรับคนเก่งมา เวลาเขาป่วนนี่เขาป่วนแรงมากเลย ไม่ใช่ ไม่ แนวคิดนี้ไม่ถูก ต้องรับคนเก่งมาแล้วทำให้เขาไม่ป่วน
ฮะ
ไม่ใช่ อย่าไปรับคนเก่ง เดี๋ยวองค์กรแย่นะครับ
อืมอืม
แนวคิดเนี่ยประมาณนี้เป็นเรื่องอันตราย นี่จุดเริ่มต้นก่อนเลยคือ คนเก่งสำคัญไหม คนเก่งสำคัญมาก ในการที่จะดำเนินองค์กรต่อ
ครับ
ด้าน talent จึงสำคัญ
ครับ
ครับ
ถัดไปครับอาจารย์
ประเด็นที่อยากจะคุยกับท่านวันนี้มีดังต่อไปนี้ อยากจัดการ talent ให้ดี ต้องเริ่มต้นจากการมีที่วิ่งเล่นให้เขาบ้าง
หมายถึงที่ปล่อยของให้พื้นที่ที่เขาได้ได้เป็นตัวของตัวเอง
ใช่ คือบางอย่างมันต้องทำงานร่วมกันไป ทำงานตามกฎระเบียบ มันไม่สามารถที่จะปรับได้ขนาดนั้น ยกตัวอย่างเช่นการการพายเรือ การพายเรือเนี่ย
ฮะ
ถ้าพายเรือไม่พร้อมกันเนี่ย และไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสุดๆเนี่ย มันไม่ได้ แต่คนเก่งเนี่ยเขาจะรู้สึกอยากอยากสร้างเทคนิคใหม่
อืม
อยากจะทำนู่น อยากจะพายแบบนี้
มันมีเทคนิคด้วยเหรออาจารย์
ใช่ คือไม้พายมันจะต้องพลิกแบบนี้
อ๋อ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 
การจับแบบนี้มันจะเมื่อยน้อยกว่า คือ
ฮะฮะ
ทุกอย่างมันมีเทคนิค แล้วยิ่งคนเก่งก็จะยิ่งคิด innovate คือเขาอยากจะคิดเรื่องอะไรใหม่ๆ อันนี้ทางฝั่งของโค้ชของนักพายเรือเขาก็บอกมา แล้วเขาก็บอกว่า ดังนั้นเนี่ย มันมีการตกลงกันว่าไอ้ของที่ต้องทำให้เป็นระบบและตามระเบียบเนี่ย มันต้องมี
อืม
แต่ว่าอย่าลืมเปิดสถานที่ให้เขาวิ่งเล่นด้วย
อ๋อ
อ่า งั้นจะเป็นเหตุปกติมากเลยที่ เรื่องของการแข่งก็แข่งไป แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมนี้ เป็นการแข่งขันกันสนุกสนุก หรือการกิจกรรมนี้เป็นปาร์ตี้ ก็จะให้คนที่เป็นคนเก่งเหล่านี้ผลัดกันเป็นหัวหน้า
ครับ
เพื่อให้มีอะไรที่ไปวิ่งเล่น
อืมอืม
จัด อ๋อ จัดแข่งขัน อ่า ไม่ใช่เป็นเรื่องพายเรือละ แต่เป็นเรื่องของการจัดแข่งขันกีฬาฟุตบอล
ครับ
กีฬาวอลเลย์บอล แล้วให้ ให้ ให้คนที่เป็นคนเก่งไปบริหารจัดการ ไปเอ็กซ์ไซส์พลังในการคิดสร้างสรรค์อยู่ในพื้นที่ที่ควรจะคิดสร้างสรรค์
อืมทำให้นึกถึงเหมือนองค์กรที่องค์กรที่เขาดีๆนะฮะมันก็จะมีฝั่งที่เป็น
ครับ
เอช อาร์ ดี คือ Human Resource Development นอกจากเรื่องงานงานอย่างเดียวเนี่ยมีทั้งชมรมนั่งสมาธิมีกิจกรรมอันนู้นมีไปแพทย์อาสาอาสาชุมชนอ๋อมันคือมีพื้นที่ให้เขาได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืมอืม บางบริษัทเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เอส ซี จีเขาก็จะมีหน่วยงานแยกตรงต่างหากอยู่หน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงานเลยนะคุณเล็ก
ครับ ครับ
แล้วบอกว่าคน เอส ซี จี ที่อยากจะมีช่วงหนึ่งสตาร์ทอัพมันดังอะ
ครับ
อะไรอะไรก็ทุกคนสตาร์ทอัพคนเก่งก็รู้สึกว่าฉันอยากจะไปเปิดสตาร์ทอัพของตัวเอง
ครับ
เอส ซี จี ก็ตกใจสิว่า ฉันกำลังจะเสียคนเก่งออกไปเปิดสตาร์ทอัพเยอะมาก
อืม
ดังนั้นก็เลยเปิดหน่วยงานที่รับให้ทุนสตาร์ทอัพอยู่ข้างในซะเลย แล้วก็อยากทำสตาร์ทอัพก็ทำกันทำเสร็จปั๊บก็มาขอทุนข้างใน แล้วก็เปิดบริษัทย่อยของข้างในไปเลย แล้วก็จะอยู่ในบริเวณนี้ไม่ต้องเดินทางไปไหนด้วยทำสตาร์ทอัพได้ด้วยทำงานปกติได้ด้วย
อ๋ออารมณ์แบบแทนที่จะออกไปวิ่งนอกบ้านมานี่มาวิ่งเล่นตรงนี้
ใช่ ใช่ มีสนามเล่น มีสนามหญ้าให้เล่น
อ่า
แล้วก็มีสิ่งที่ต้องทำอยู่ในบ้าน แต่ไม่ต้องออกไปนอกบ้านก็ได้
เอออันนี้ดีเราเราเลยได้ยินคำนี้บ่อยขึ้นในช่วงที่ผ่านมาคือคำว่า sandbox หรือกระบะทรายที่ลองดูหน่อยคือคือองค์กรอันนี้สำคัญมากเลยนะอาจารย์คือมีพื้นที่ที่ให้ผิดพลาดได้โดยที่จะไม่ถูกด่า
ใช่ ครับ และ ประเด็นเนี้ย สิ่งที่ท่านจะต้องมีคนบอกว่าไม่ทำแค่นี้เขาก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ครับ
ท่านไม่ต้องกลัวคนเก่งเหนื่อยเขารู้เอง
ครับ
ถ้าท่านมีที่ให้วิ่งเล่นแล้วเขาไปวิ่งเขาก็จะไม่มาบ่นว่าเหนื่อย
ฮะ
เพราะเขาสนุกกับการวิ่งเล่นนั้นเด็กไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยจากการวิ่งเล่นเลย
ฮะ
ลูกหลานเราคนเก่งก็มีลักษณะคล้ายๆประมาณนั้น
ส่วนใหญ่ที่เด็กเหนื่อยก็เหนื่อยกับป้าแบบนี้แหละครับ <laughs> ป้าที่บอกอย่าทำเลย <laughs> เออเออ
เหนื่อยใจ อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องแรกก็เลยคุยกันยาวหน่อยแต่เรื่องสำคัญนะครับคืออยากจะบริหารจัดการคนเก่งอย่าลืมเปิดที่วิ่งเล่นให้เขาด้วย
อ่ะ โอ้ ข้อนี้สำคัญมากคือข้อที่หนึ่ง ให้เขาได้โชว์ศักยภาพ ข้อที่สองนะครับอาจารย์
ข้อที่สองความเป็นธรรมสำคัญมาก
อุ๊ย คืออะไรอาจารย์
คือจากเดิมเนี่ยเราคิดว่าคนเก่งน่าจะแบบเงินสำคัญมากแต่เงินมันสำคัญกับทุกคนไม่ต้องเป็นคนเก่งคือค่าตอบแทนประโยชน์ เบเนฟิตนู่นนั่นนี่แต่ว่าสิ่งที่คนเก่งให้น้ำหนักมากกับองค์กรคือเรื่องของความเป็นธรรม
หมายถึง
อย่างเช่นฉันทำเยอะขนาดนี้ผลผลการขึ้นเงินเดือนเป็นธรรมกับฉันหรือเปล่า
อ๋อ
ครับไปเจอบางที่นะพอบอกว่าให้โบนัสเท่ากันทุกคนใครจะไปเชื่อว่าคำว่าให้โบนัสเท่ากันทุกคนเนี่ยมันทำให้คนเก่งอยากลาออก
เพราะว่าคนที่ทำน้อยกว่าหรือทำผิดพลาดบ่อยๆ ก็ได้เท่ากัน
ใช่บอก
กับคนที่ขยันทำ
อ้าวคือคนเก่งจะคิดอย่างนี้เลยนะอ้าวคนนั่งข้างๆฉันกับฉันฉันรู้ว่าฉัน contribute เท่าไหร่ให้บริษัทคนข้างๆ contribute เท่าไหร่ให้กับบริษัทแล้วมันขัดกันว่าทำไมเราได้เท่ากันล่ะเอ่อคนเก่งก็จะเคืองใจเขาไม่ได้คิดสิ่งที่เขาได้เขาคิดสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาควรได้แต่เขาไม่ได้
ฮะ อืม
อืม
แล้วก็ยังไปเปรียบเทียบอีกคนที่ไม่สมควรได้ทำไมได้ตามภาษาการเปรียบเทียบของมนุษย์อะนะ
ใช่ แล้วก็นั่งอยู่ข้างๆกันมันจะให้ไม่ให้เปรียบเทียบเลยมันก็กระไรอยู่หรือบางทีเนี่ยทำไมมีคนไม่เก่งมาอยู่ใน talent pool ของบริษัท
ครับ
ตกลงเขาเลือกมาแล้วฉันเนี่ยจริงๆแล้วยังไงนะ
อืม
คือไม่เกิดขึ้นจากความไม่แฟร์คุณเล็กดูนะคนที่ออกจากบริษัทที่คนเก่งที่ออกจากบริษัทหลายครั้งออกเพราะความไม่แฟร์ไม่ใช่ว่าสิ่งตัวเองได้นะ
ครับ
ที่มองไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมคนนี้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม talent แต่เป็นคนที่นายบังเอิญรักแต่ไม่ได้เก่งจริง
ครับ
อันเนี้ยทำให้คนเก่งอยากลาออก
แล้วก็จะต้องคอยดูคนนี้เป็นพิเศษด้วยเพราะว่ามีปากมีเสียง
ใช่และหนักกว่านั้นคือพอทำทำงานไปเรื่อยๆก็อาจจะพบว่าเอ๊ะคนเก่งเนี่ยคนเก่งเนี่ยคือไม่เก่ง
ฮะ อืม
คนที่เก่งเมื่อสิบปีที่แล้วกับคนเก่งในวันนี้อาจจะเป็นคนละคนกัน
อุ้ยใช่เลยอาจารย์ประโยคนี้
อืมไม่มีแต่
ใช่เลย
คนนี้ได้เป็น talent ของบริษัท ไม่เห็นมีใครได้เลิกเป็น talent เลย
อ่า
ทำไม talent ครั้งเดียวแล้วมันได้เป็น talent ตลอดชีวิตนั่นเนี่ย
อ๋อมันต้องประเมินเรื่อยๆเหรอ
ใช่ อย่างที่สามคือ ไม่ใช่แค่เรื่องของการมี ที่วิ่งเล่น อย่างที่มีเรื่องของความแฟร์แต่ว่ามันต้องมีความใช่ คือต้องเป็นคนเก่งที่ถูกต้อง right
อืม
talent ถูกต้อง คือ ท่านต้องตรวจเรื่อยๆนะ ว่า talent pool ของท่านอะ talent หรือเปล่า
อย่างเช่นเป็นเซลล์ยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นเซลล์ยอดเยี่ยมตลอดชาติคำตอบคือไม่ใช่
ไม่ใช่
เพราะว่าผลมันเกิดในอดีตและวัดจบไปแล้ว
แล้วเคยเรื่องอย่างเงี้ยบริษัทที่คุยชัดเจนมากเลยก็ต้องอ้างอิงถึงพี่เจี๊ยบ ซึ่งท่านเป็น ซี เอช อาร์ โอ ของ เอ ไอ เอส
ครับ
ซึ่งพี่เจี๊ยบคุยเรื่องนี้ไว้ตั้งโอ้เคยได้ยินพี่เจี๊ยบพูดสักสิบปี
อ๋อคุณเจี๊ยบกันติมาอ่าครับ
ใช่พี่เจี๊ยบคุยตั้งมาตั้งสิบปีแล้วมั้ง แล้วบอกว่าเคยนึกไหมว่าทำไมคนเป็น talent แล้วต้องเป็น talent ตลอดกาลเออจริงด้วย
ครับ
เออมันต้องมีการตรวจสอบ talent เรื่อยๆ แล้วก็แล้วมันจะเสียหน้านะ มีคนเคยถามนะ มันจะเสียหน้านะ ถ้าสมมุติว่าเคยเป็น talent มาตลอด แล้วไปตรวจแล้วเขาไม่ talent ต้องออกจาก talent pool
อืมอืม เสียก็ต้องเสียสิ
ถูก
คำตอบคือเสียก็ต้องเสียเพราะว่าไม่งั้นบริษัทจะไปต่อยังไง
ใช่ เพราะเราไม่ได้ดูบุคคลไง เราดูองค์กร ดังนั้นเนี่ย
อ่า
เมื่อเขาไม่ใช่ talent แล้วเขามาอยู่ใน talent pool เด็กรุ่นใหม่ที่เป็น talent ก็จะมองข้อสองเมื่อกี้ คือไม่แฟร์
ฮะ
มันมันไม่ใช่ อย่างนี้คือเรื่องหนึ่ง อย่างที่สองคือ คนที่อยู่ใน talent pool เนี่ยจะเป็น cost ที่เกิน เพราะ talent มันต้องโตเร็ว ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ต้องมี benefit ก็จะเป็นอย่างที่สอง
ครับ
อย่างที่สามเองเนี่ย คือถ้าเขาต้องออกจากการที่เขารู้ว่าเขามีสิทธิ์ออก เขาจะพัฒนาตัวเองคุณเล็ก
อืม
เราเจอว่าคนที่เข้า talent pool จำนวนมากเนี่ยที่เคยเก่งมาก ที่ไม่เก่งเนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะสบายใจแล้ว
ฮะว่าตัวเองแน่แล้ว
นี่ว่าตัวเองเป็น talent
อืม อันเนี้ยที่เป็นหลักการของวงการกีฬาเลยเอามาใช้แล้วมันเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมคือกีฬามีการคัดตัวเสมอ
อืม
มีการไปซ้อมแล้วเราก็จะมักได้ยินข่าวว่ารอบนี้คนนี้ไม่ได้เป็นตัวจริงรอบนี้คนนี้ติดตัวสำรองรอบนี้คนนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นมันคัดตลอดเวลา
และกำลังจะเล่าเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราเรียนรู้จากการบริหารจัดการทีมกีฬาว่าเราได้เห็นว่าเฮ้ยคนนี้เป็นตัวสำรอง
ครับ
แล้วเขารู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเข้า เขาก็จะพยายามมากๆที่จะเข้าตัวจริง
อืม
และตัวจริงเองก็ต้องสู้สุดใจเพื่อไม่ให้กลับไปลงมานั่งตัวสำรอง
ครับ
ครับ พวกนี้เป็นกระบวนการจัดการ talent ที่ดี แล้วมัน dynamic สูงมากกว่าที่จะแบบว่าอยู่ใน talent pool แล้วหยุดเป็น talent ไปเลยตลอดกาลอันตรายมากครับ
เอออันนี้อันนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับบริษัทต่างๆที่บางทีอาจจะมีคำเก๋ๆก็คือเป็น management trainee บ้างล่ะเป็น talent เป็นอะไรที่ดูแบบเก๋ๆใส่คำเข้ามาอย่าลืมประเมินเขา
ครับ
แล้วก็ทำให้บรรยากาศข้างในยังคงเกิดการพัฒนาและแข่งขัน
ครับ ตัวสุดท้ายคือการทำแบรนด์องค์กรจะเป็นการดึง talent ที่ดี
อ๋อเหรออุ๊ยตายแล้วอาจารย์นึกถึง สิ่งที่เคยได้ได้มีโอกาสได้ช่วยงานคณะบัญชีจุฬามาโดยตลอดเลยคือ corporate brand value
ใช่ แล้วก็
ฮะ
พูดบังเอิญตรงกันกับท่านที่มาเป็นวิทยากรก็คือว่าการทำแบรนด์เนี่ยคิดว่าเป็นการตลาดละสิ
ฮะ
ไม่ใช่ การการทำแบรนด์มันกระเด้งเข้ามาหาฝั่งของการบริหารจัดการ เอช อาร์ ด้วย คือคุณเล็กได้ยินว่า Google อยากดึงตัว โอ้โห มันต้อง คน talent รู้สึก
อืมอืม
อ๋อ Google เหรอ ฉันอยากจะได้เป็นหนึ่งใน Googler
อ่า
อ่า นี่คือการทำแบรนด์ขององค์กรไปหาคนที่เป็น Talent เอ้ย มีบริษัทอย่าง Toyota ต้องการให้เราไปดูตัว คือไปทำงาน โอ้โห เหรอ ประเทศ เอ่อ บริษัทที่ เอ่อ มีความแข็งแกร่งรากฐานดีอย่าง Toyota สนใจเราด้วยเหรอ มันก็จะมีประเด็นประมาณนี้เป็นต้น
ครับ
จุฬาเองก็เป็นเช่นนั้นนะครับ จะเห็นว่าแบรนด์จุฬาที่แข็งแรงเนี่ย ดึงได้ ดึง talent เข้ามาเยอะมาก
เอออันนี้อันนี้สำคัญเลยทั้งอ่าอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างจุฬาก็อาจจะหมายถึงทั้งอาจารย์เองทั้งนิสิตอาจารย์ที่อยากเข้ามาสอนนิสิตที่อยากจะเข้ามาเรียนและมหาวิทยาลัยอื่นๆที่อยากมาจับมือกับจุฬา collaboration ต่างๆก็จะเกิด
ใช่ แล้วบางทีก็มี talent ก็ตีกันนะ
ครับ
ต้องยอมรับคณาจารย์เองเนี่ยก็เห็น conflict ที่เกิดขึ้นทางฝั่งของคณะใดๆก็ตาม ยิ่งโอ้คณะแพทย์เนี่ยท่านเป็นหมอ
ครับ
และเป็นอาจารย์ด้วยก็จะมีความเห็นที่
ครับ
strong ได้ ก็จะมีคนมาบอกว่าเออมีการ conflict กันครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ชอบกันขนาดนั้นนะ แต่เขาทำเพื่อจุฬา
อืมอืม
เราได้ยินคำนี้บ่อยๆมากเลยในมหาวิทยาลัย คือไม่ได้เห็นด้วยกับพี่เขาหรอก แต่ก็ต้องทำงานให้เต็มที่ เพราะทำเพื่อจุฬา
อ่า
คือบางทีเนี่ยเรา talent คุม talent ไม่ได้เนี่ย ท่านต้องสร้างแบรนด์องค์กรให้แข็งแกร่ง
ครับ
พอสร้างแบรนด์องค์กรแข็งแกร่งปั๊บเนี่ย เขาจะทำงานเพื่อแบรนด์ ไม่ทำงานเพื่อคน
อืมเห็นแก่องค์กรเราเถอะ
อืม
เห็นแก่สิ่งที่เราสร้างสมกันมาเถอะ
แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าทำเรื่องนี้ได้ดีๆอ่ะ ต้นทุนของการจัดการคนเก่งก็จะถูกลง
ด้วยแบรนด์นี่แหละ
ใช่ ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างเห็นชัดว่าค่าตอบแทนของจุฬาไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าเราได้คนเก่งมาอยู่ในพูลของเราค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วมากกว่านั้นยิ่งทำแบรนด์แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ พอจะเชิญอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มาจากต่างประเทศ ท่านก็มาในขณะที่เราเองเนี่ยเป็นราชการเราไม่สามารถที่จะจ่ายสตังค์มหาศาลได้แบบที่คนอื่นเขาทำหรอก อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางทีพอจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงจริงๆ เพราะเป็น professor สำคัญระดับโลก ซึ่งไม่สามารถที่จะเปลี่ยนค่าตัวได้ เราก็จะมีศิษย์เก่า
โอ้
ที่บอกว่าอยากดึงมาให้เดี๋ยวช่วย
ช่วยคนละไม้คนละมือครับอาจารย์
ครับ มันก็ทำให้เกิดการบริหารจัดการคนเก่งที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นจากการที่มีแบรนด์ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยทำแบรนด์องค์กรไม่ได้ทำเพื่อ เรื่องของการตลาดกับการขายอย่างเดียวนะครับ
ฮะ
มีเรื่องของการจัดการ talent ที่ดีเติมเข้าไปเป็น benefit อีกอย่างหนึ่งด้วย
เรื่องหนึ่งที่จะถามอาจารย์ต่อจากวงข้าวที่อาจารย์พูดคุยแล้วก็ได้สิ่งที่เป็นความรู้ระดับโลกมาเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Talent ตีกันล่ะ หมายถึงว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้เขาจะ อันนี้บนตัวเนื้องานก่อนนะ จะเอาทาง A คนนี้บอกควรจะเอาทาง B จะทำอย่างไรดีสำหรับผู้นำ
ผู้นำก็คงจะต้องใช้หลักการเมื่อกี้ข้อที่บอกว่า fairness คือหนึ่งใช้ข้อเท็จจริงในการตัดสินใจ
ครับ
ใช้ data อย่าเอ็นเอียง
อืม
ครับถ้าต้องตัดสินจริงๆแต่ถ้าไม่ตัดสินจริงๆเนี่ยคือก็เหมือนเป็นกรรมการแยกแล้วให้เขาไปอยู่ในในข้อหนึ่งก็คือไปอยู่ในเวทีของเขาผมเคยเรียนถามขออนุญาตเนมชื่อเอ่อคุณณรงค์เจรวนนท์
ฮะ อืม ครับ
ครับซึ่งท่านเป็นประธานอของฝั่งเนี่ยดิไอคอนสยามตอนนั้นไอคอนสยามดังมากตอนเปิดตัวถ้าคุณเล็กจำได้มันเป็นปรากฏการณ์
ครับ
ทั้งทางด้านธุรกิจทางเศรษฐกิจทางการตลาดของไทยใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยดังมากแล้วเราก็ทุกคนก็อยากจะไปที่ไอคอนสยามกันแล้วก็ไปผมก็เข้าไปเดินดูไอคอนสยามแล้วก็ตื่นเต้นกับโอ้ตรงนี้ศิลปินท่านนี้ทำศิลปินใหญ่ตรงนี้คนออกแบบคือศิลปินท่านนั้นท่านนั้นห้างนี้ทำไมศิลปินใหญ่ๆของประเทศอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็วันหนึ่งได้รับโอกาสดีคุณณรงค์กรุณาชวนไปทานข้าวสนทนาธรรมกัน
อืมอืม ครับ ครับ
ครับผมก็เลยถามคำถามว่าไม่ทราบว่าท่านทำอย่างไรที่ทำให้ศิลปินใหญ่ๆไม่ตีกัน
อืม
ท่านก็บอกว่าไม่ยากแยกเวที
ครับ
เพราะอาจารย์ก็จะเห็นว่าฝั่งนี้เป็นศิลปินท่านนี้ฝั่งนู้นเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งฝั่งกลางเป็นอีกท่านหนึ่งเวทีก็ใหญ่มากจนเขาอ่ะไม่เห็นกันเขาก็เลยไม่ค่อยตีกัน
อ๋อ แยกพื้นที่ให้แต่ละคนมีเวทีและมีแสงของตัวเอง
ใช่
ฮะ
และให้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 แสงทุกคน respect เคารพทุกคนครับก็จะลดปัญหาไม่ร้อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีความเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทุกคนมีเวทีของตัวเองถ้ามาตีกันที่เวทีกลางแล้วเขาไม่ไหวเขากลับไปอยู่นั่งอยู่ในเวทีเขาแต่เราไม่เสีย talent
อืม
อืมงั้นรูปแบบเนี่ยสี่หลักการเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้ฟัง
ครับ
สามารถนำไปใช้ได้เสมอแล้วก็แม้แต่เรื่องของการบริหารจัดการศิลปินการบริหารจัดการบุคลากรทางการแพทย์
อืม
การบริหารจัดการนักวิชาการการบริหารจัดการอีโก้การบริหารจัดการผู้บริหารเก่งๆในองค์กรก็น่าจะสามารถเอาไป apply พอได้ครับ
ครับ เห็นภาพค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับว่าตั้งแต่ประโยชน์ของการมี Talent หรือคนเก่ง รวมถึงการให้พื้นที่แล้วก็วิธีการในการจัดการขัดแย้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือรายการ Biz Genius ในสัปดาห์นี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ อาจารย์เอกกับผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนเจอสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ